สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria อี พี ที่สองแล้วนะฮะ ก็จาก part ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปฟาร์มมาเล็กๆน้อยๆครับ จาก part ที่แล้วเลยนะ ก็ได้สร้างบ้านเติมเติมแต่งบ้านให้มันดูสวยหรูขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผมอ่ะแล้วก็ได้ เอ็น พี ซี เพิ่มมาอีกสองตัวนะครับผม ก็คือตัวแรกนะครับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าคริสเตียนนี้นะฮะ ก็เป็น เอ็น พี ซี พ่อค้านะครับผม ส่วน Happiness ของ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ชอบพื้นที่นี้เหมือนกับเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวแรกของผมเลยนะอ่า เอ็น พี ซี ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี นางพยาบาลนะครับผม เป็นเอ่อ เอ็น พี ซี ที่คอยรักษานะครับ ถ้าเกิดเราเลือดต่ำเนี่ย เราก็สามารถมาหาเธอแล้วก็ให้เธอรักษาให้เลือดเต็มได้นะครับผมเอ่อเงื่อนไขของ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็คือให้เลือดเราเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะมานะครับผมอ่าส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่าโรมิโอนะฮะ เป็น เอ็น พี ซี พ่อค้าแบบประมาณว่านักท่องเที่ยวนะครับผมเออพ่อค้าตรงนี้เขาก็จะมาแล้วก็จะไปนะครับเออมามาไปไปนั่นแหละ ก็ไม่ทุกวันหรอกนะครับ ส่วนการขายของเขาก็จะขายประมาณนี้นะครับ ของในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะขายไม่ซ้ำกันนะครับ ผมก็ได้ซื้อเสื้อเขามานะครับผม เสื้อนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ ป้องกันสี่นะครับ บวก damage บวก speed นะครับ ถือว่าดีมากครับ กดสองครั้งเพื่อใส่ อ่า ผมก็จะใส่ เอ่อ ใส่แทนเสื้อชุดแคคตัสเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามัน มันดีกว่านั่นเอง โอเค เหมือนจะเป็นเสื้อยกทรงด้วยนะ ใส่มันเป็นใส่ของผู้หญิงเลย <laughs> ใน part นี้นะครับ หลักๆก็จะลุย dungeon ต่อนะครับผมที่ผมได้ไปฟาร์มเล็กน้อยมา ไปลุยมาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ตายบ่อยซะเหลือเกินครับ เป็นจุดตายของผมเอง แล้วก็ไปลุย jungle มาเล็กน้อยเหมือนกันนะครับผม ก็ไปเจอกับรังผึ้งด้วยนะโหโคตรดีเลยนะฮะ รังผึ้งเนี่ยเราจะไปสำรวจทีหลังแล้วกันเนาะ เคยพยายามจะเข้าไปนะครับ แหมโดนลูกผึ้งมันเข้ามาตอดลุมตอดตาย ตายแล้วตายอีกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ผมได้จากการ drop จากตัวปลาบินนะครับ มันมีอยู่คืนหนึ่งนะที่ฝนตกนะ แล้วปลาบินมานะครับ แล้วผมก็ได้ฆ่ามัน ก็ได้ drop อันนี้นะครับ โอกาส drop นี่ต่ำมากๆนะครับ ไปตะลุย dungeon กันต่อเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดจะไปตะลุยที่เออ jungle เนี่ยคิดว่ามันยากไป
ตายแล้วตายอีกอ่ะ
โอเค ลงไป dungeon กันเลยดีกว่าครับผม เลือดมีหนึ่งร้อยยี่สิบ เออ ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดวาง torch รอบๆตัวคุณได้ครบ หนึ่งร้อยนะครับ จะเกิดการ spawn บอสกันเกิดขึ้นนะครับ บอสตัวนี้จะมีชื่อว่า Torch God นะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถหลบหลีกการโจมตีของมันได้ในระยะหนึ่งเนี่ย มันจะ drop ของพิเศษให้กับเราครับ นี่เห็นไหมเกิดแล้วฮะ นี่ Torch God เกิดแล้ว อุ๊ย อุ๊ย damage มันแรงค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับผม เอ่อ ต้องคอยหลบเนี่ย ผมผมค่อนข้างแบบ หลบยากมากๆนะครับ เพราะมีไอ้พวกนี้มาคอยกวนนะครับ พวกมี monster มาคอยกวน ซึ่งไม่ทันแล้วตายโอเค ลองใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่อีกรอบนึงนะฮะ เออ คราวนี้ผมจะเดินผ่านไปเลยแล้วกัน ผมจะไม่สนใจละ โอเค ผมจะตะลุยครับ ไม่ได้จะมาเสียเวลากับบอสตัวนี้ โอเค เฮ้ย อ้าว อุ้ย ไม่ตาย
A few moments later.
เฮ้ย โอ้ย เจอบ้านเก่า เฮ้ย ดีเลย เฮ้ย ดีเลยนะเนี่ย โอ้โชคดีมากครับผม ผม เฮ้ย เอ้ย โอ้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 อะไรเกิดอะไรขึ้น กับดักหินตกใส่ โอ้โห เลือดเหลือแค่ห้า damage โคตรแรงเลยอ่ะ โอ้ย ดีนะผมแบบ ตั้งหลักทันนะครับ ไม่ตายนะฮะ โอ้โห โชคดีจังเลย แหมดีนะเกือบตายบ้าบอ โอ้โห ถ้าเกิดตายจบเลยนะครับ ต้องลงมาใหม่เลยเนี่ย แล้วรู้สึกว่าน่าจะยังมืดอยู่ด้วยนะ ซึ่งดีนะเนี่ยที่ ตั้งตัวทันนะครับแม่ เกือบตายกันเลยทีเดียวนะ
ตายแล้วตายอีกอ่ะ
โอ้โห ต้องระวังนะครับ ใต้ดินนี่ต้องระวังนะ กับดักเต็มไปหมดเลยนะ นี่เลย ของตกแต่งไว้ในบ้านนะครับ ตกแต่งเฉยเอ้ย โอ้โห ตัวระเบิดมาอยู่ในบ้านพอดีเลย โอ้โห โชคดีมากครับ นี่เราสามารถซื้อตัวระ เอ่อ ระเบิดจากตัวระเบิดได้นะครับ ถือว่า แจ่มเลยทีเดียวนะครับผม
A few moments later.
ในห้อง แบบนี้ โอเค อ่ะ ได้แล้วพื้นที่ส่วนตัวใต้ดินนะฮะ อ่า ได้บ้านอีกหนึ่งหลังนะ แหม สุดยอดไปเลยนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับมาที่บ้านแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาของมาไว้นะ แล้วเราจะลงไป dungeon ใหม่อีกทีนึงนะครับผม โอเค ก็ ดึงได้เลือดมาอีกหนึ่งอันครับ เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว วัดดีไปเลยไปทีเดียวเลย ดีเลยทีเดียวนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าไปลุย dungeon อีกเพื่อทำการเก็บสะสมแร่ให้ได้มากที่สุดนะครับ เอ่อ ชุดเกราะที่ผมจะ craft นี่ก็คือต้องใช้แร่พิทเทเนียมนะครับ คือต้องใช้จำนวนเยอะเลยแหละ นี่ผมจะ ทำให้ดูนะครับผม เดี๋ยวถามไกด์ให้ดูเลยนะครับว่า ทำอะไรได้บ้างนะ แร่พิทเทเนียมเนี่ย นี่นะฮะ ชุดเกราะนี้นะครับที่ผมจะสร้างนะครับผม ป้องกันห้า ป้องกันหก ป้องกันห้า นี้นะครับ เป็นป้องกันสิบหกนะครับ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ต้องการไอ้นี่ด้วยนะฮะ เป็นนาฬิกานะครับ ก็ใช้ในการบอกเวลา ส่วนไอ้พวกเอ่อ ไอ้อัญมณีพวกนี้นะครับ ก็สามารถเอามาสร้างเป็นที่ฮุกอันนี้ได้นะครับ ที่ปีนป่ายนั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ จะสามารถปีนป่ายไปไหนก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้คือมันยังมีไม่พอ ยังมีน้อยมากๆ ซึ่งเอ่อต้องใช้เวลาครับ โอเค การสำรวจก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ ได้บ้านใต้ดินมาอีกหนึ่งหลัง แล้วก็ได้ เอ็น พี ซี เพิ่มมาอีกสามตัว แล้วก็ตายตรงนี้เยอะมาก
ตายแล้วตายอีกอ่ะ
ๆนะ แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ part หน้าก็จะทำการตกปลาแล้วกันนะ ถือว่าดีนะครับ part นี้ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะจบ part ที่สองไว้เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันครับ part ต่อไปก็จะเป็นการตกปลานะครับผม ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็จะได้ของอะไรมาบ้างในการตกปลานะครับ โอเค ก็ขอจบ part ที่สองไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ part ที่สาม สวัสดีครับ มา ข้าจะมาแก้แค้นแก ไอ้เจ้าทอชกอร์ที่เจ้าฆ่าข้ามาหลายฆ่าข้าซะเหลือเกิน รอบนี้แหละข้าจะเอาชนะเจ้า มา เกิดมา ส่วนไอ้เจ้า มา แน่จริงมา รอบนี้เอาจริงแล้ว เดียวเน่าแหละ มันขี้โกง อุ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย Bruh. เฮ้ยทำไมมันไม่ยอมเดินให้อ่ะ ไบโอมเปลี่ยนเลยเนี่ยอุ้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 ย ฮะ มา แน่จริงก็ปล่อยมาเลย เฮ้ย เอาไง ยังไง ยังไง เฮ้ วู้ฮู้ ชนะแล้วโว้ย เป็นไงล่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย